ผมพิศิษฐ์ อริยะอมรกุลนะครับนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับ ในปัจจุบันนะสมาคมที่เราก่อตั้งขึ้นเพื่อให้วงการบอนไซบ้านเรานะครับมีทิศทางในการประชาสัมพันธ์นะฮะให้ผู้รักบอนไซทั้งหลายเนี่ยได้รู้จักเรื่องบอนไซ สิ่งสำคัญเนื่องจากบอนไซเนี่ยไม่ได้เล่นเฉพาะประเทศไทยนะครับเป็นไม้ที่เล่นกันทั่วโลกนะฮะสมาคมก็จะได้มีการติดต่อกับ ต่างประเทศด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ก่อตั้งสมาคมเนี่ย เราต้องการเผยแพร่ความรู้เรื่องบอนไซนะครับให้แพร่หลายในประเทศไทยนะฮะต้องการส่งเสริมนะครับเรื่องการประกวดก็ดีหรือการตั้งชมรมต่างๆในจังหวัดต่างๆก็ดีนะครับเพื่อมีความรู้เรื่องบอนไซมากขึ้นนะครับหลังจากที่ในอดีตนะครับเราก่อตั้งสมาคมแล้วเนี่ยศูนย์กลางการบริหารงานจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยแต่ปัจจุบันนโยบายเปลี่ยนนะครับผม เราจะมีการเลือกตั้งแล้วก็แยกเป็นอุปนายกภาคต่างๆนะครับซึ่งเราจะแบ่งด้วยอุปนายกประมาณ5ท่านนะที่เราแต่งตั้งมาแล้วนะครับก็จะมีภาคเหนือนะครับภาคอีสานนะภาคตะวันเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับภาคใต้แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนะครับเราจะมีอุปนายก5ท่านรับผิดชอบอยู่นะครับนโยบายของสมาคมนะฮะเราไม่นโยบายให้สมาคมเนี่ยจัดงานภาคนะครับงานภาคหมายถึงจะเป็นงาน1ปี1ครั้งของสมาคมนะครับเราจะหมุนเวียนไปตามภาคต่างๆนะซึ่งอุปนายกภาคนั้นถ้าเป็นเจ้าภาพก็ไปดำเนินการติดต่อประสานสถานที่ต่างๆนะเพื่อยกระดับการประกวดจากประกวดท้องถิ่นนะเราก็จะเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราสนับสนุนให้ความรู้นะครับสนับสนุนให้ความรู้ถ้ามีการร้องขอมาแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยเวลาประกวดนะครับเราจะมีนโยบายให้มีการจัด meeting นะครับอาจจะมีการสาธิตการทำไม้ นะไปตอบปัญหาสำหรับ นักเล่นมือใหม่ๆหรือท่านที่เล่นมานานแล้วนะครับก็มามีส่วนร่วมในการ meeting นะครับการตัดสินในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่า ไม้ในปัจจุบันเนี่ยรูปทรงใหม่ก็มีแต่ยังมีน้อยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะชิน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม้ที่ประกวดปัจจุบันก็มีแตกต่างบ้างแต่ไม่เยอะ นั้นการแตกตัดสินรูปแบบไม้บ้านเราไม่น่าเป็นห่วงนะครับนอกจากวันหนึ่งพัฒนาไปถึงขั้นหนึ่งแล้ว กรรมการตัดสินไม้เนี่ยต้องตามให้ทันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความรู้นะครับ ท่านลองคลิกเข้าไปดูนะครับแล้วท่านว่าอยากเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะมีฝ่ายที่ดูแลเรื่องเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับเราไม่เก็บค่าสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ที่เราไม่เก็บเนี่ย เราต้องการคนที่ รักบอนไซเข้ามานะฮะให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบอนไซบ้านเรามากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์ของสมาคมที่ผมเป็นเนี่ย เราไม่เน้นเรื่องการหารายได้ นะครับ เพราะถือว่าสมาคมเนี่ยมันก็เหมือนมูลนิธินะผมต้องเรียนตรงๆแบบนี้เลยนะครับ เราไม่อยากเบียดเบียนคนอื่นนะสมาคมจะทำตามกำลังทรัพย์ ของที่เรามีอยู่นะแต่ว่า สิ่งที่เราทำออกไปเราต้องให้มันมีความคุ้มค่านะทางคนที่เข้ามาเป็นกรรมการสมาคมหนึ่งต้องเสียสละเรื่องเวลาแล้วนะเสียสละเรื่องเวลาเรื่องทรัพย์นะเพราะว่าท่านเดินทางเนี่ยอันนี้ใช้ทุนทรัพย์ของส่วนตัวทั้งหมดนะครับคนที่เข้ามาสมาคมจะไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนเข้ามาด้วยใจนะครับอันนี้ต้องเรียนให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะครับ